มายายเพิ่นอยู่เถอะ
เอิ้นไปเท่ายาย
ฮะ
เดี๋ยวยาย
สร้างโพแท้กี่เด้
ยายอี มันไปเท่าไป
หาไปเท่าฮะ นี่เด้เราเด้อคนงามอยู่เด้
เออไปเท่าไหน
หาไปเท่า มาสุดนี้คืองามแท้ แวะมาท่องเที่ยว
เฮ็ดหยังมาพักผ่อนบ่มามามาค่ะ
มาพักผ่อน มาบุดงแต่ไม่เยอะ
เออ
อย่างสวยเลยเฮือนเพิ่น อย่างสวย
โยมเฮยมาเฮิมมาเฮิมมาดึงเตียนดงโอน
หึ มาหนา ว้า <laughs> อะไรบุญสมัยเนี่ยตะกี้ได้อันตกผ่านเยอะแยะมากมาย
จ้า
มาเลือกเสื้อผ้ากันเอาอยู่ว่าเสื้อผ้านี่ หรือบ่เอา
ใช่ฮะ
บ่ขายแหละให้ซื่อๆนี่
โอ้ยเอาแล้วยายนี่มัก
เออ
มักขนาดของให้นี่
เอาโตใส่ได้ก็เอานะใส่บ่ได้ก็ให้ผู้อื่นไป
ยายบ่มีเงินซื้อนะ
มาเลือกก่อน เลือกอยู่ไสอยู่นั่นบ่เลือกอยู่นี่ อยู่นี่ก็ได้เนาะ เหมาะลูกหลานมานี่เด้ เออ
แต่ในเอ๊ะฮะ แยกฉลกโอนเยอะ คนใจบุญนั่นแหละ
ได้ได้ มา
ปะโคกตัวนี้เยอะหน่อยนะ
บ่แล้ว
ไม่นี่ไม่นี่
นี่นะ เอาเลือก ตัวใดงามก็เอาถูกใจก็เอาบ่ถูกใจก็ ให้ผู้อื่น
อ๋ออันอ่อนว่าฉลก
เออสิลกไปวัดไปว่าเอา
ฉลกยายนี่
เพิ่นได้เฮือนเพิ่นได้เฮือนใหม่แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่กับต๊อบนะคะ กับหลาน6 คนบ่ได้เนาะหลานเจ้าเนาะ
จ้า
สมมุตินี่หลานไปโรงเรียนบ่แล้วล่ะ
จะว่าหกคนเลยล้านทั้งหมดนะ 15ได้ล้านทั้งหมดได้
ฮะ หลานทั้งหมด15 คน
<laughs> หักบ่ได้อยู่น้ำ
บ่สิ่งขนาดไป เอาเลือกเลย ถูกใจก็เอา
โอ้ตุ หนาวหลาย
เอาในกันหนาวเอาเนาะเอาไป
เจาะหนาวล่ะสะเงดล่ะ
เอา
ป้าดูใจดีเลยอ่อนอิสลกนะ
เนี่ยเสื้อไหมหนูใส่เท่าเดียว
ฮะของเจ้า
ใส่เลยค่ะของหนูนี่แหละ ของหนู1,000,000%เอาเลือกเลยค่ะ
จะเป็นเม็ด
ฮะ
งวดนะ
งามทุกชุดอะไรหนูเคยขี้ลายอยู่บ่
<laughs>
<laughs> ไป เอา เลือกเลย
เมียงอะไม่จื้อเมียงจื้อแต่เสียง
ฮะ จำได้แต่เสียง
ตาหมอ แล้วอันคำเม็ดก็ตีอ่ะ
โอ้ยสร้างว่าแต่เด้บ้านนี่จำ
ฮะ
โอ้แมทมีสโลกเวโดนะมีสาม
ได้แต่เสียง
โอ้สะอาดเลย
มีดอกละอีดแล้วหน้าหนาวนี่
เอาเลยหนูไม่ได้ว่ายังเอารถ ค่ะ
โอ้อุ่นอุ่นอุ่น
เออเอาเพราะว่าหนูต้องการมาให้ผู้อื่นอยู่แล้วนะ เจ้าใส่ได้เจ้าก็เอารถ เสื้อหนูเนี่ยเราใส่ทีเดียวหนูก็
ฮะ
พักก้อน
โอ้
เอาเลยค่ะตามสบาย
โอ้ตื่นมาเลยเด้
โอ้เจียวคน เอา โอ้ยไปซิ่งซิ่งบ่ลำซิ่งซิ่งนะฮะ
เออ เอ๊ะมัดเอ๊ะ
แม็ดก็เอา
เออก็อีดนะ
สวยก็เอา
ลำนาหานเอ๊ะ
พอใช้ได้ก็เอา หมาได้กินข้าวกินน้ำยังหมาเจ้า
เดี๋ยวมาก็คือเจ้าของมันนี่
ฮะมาก็คือเจ้าของอีก
อ่ะ
มาน้องมาแล้วมากินอาหาร
อ่ะ
มา
กินไหมเนาะ
<laughs> อาเจ้าก็มีอาหารได้ มาลูกมา เอ้ยหงอยเหงาไม่ได้กินอะไร มา อ่ะกินไปก่อนเออไป กินไป กินกระแทกปากไปก่อนลูก เออ กินเลยนะ
เทปากเลย
มันกระดิกหางปุ๊บปุ๊บเราไม่ได้กินบ้านนี่
เออ
เมื่อกี้ก็ง้อยแหละลูกเนาะ มันมีลูกหายาย
นี่นะอ้วนขนาดลูกมัน
ฮะ ลูกจนจักตัว
สอง
สองตัว ไม่ดก
เออ
กินเลยกินเลย
ก็ดีอ้วนอย่างวะ
เจาะ มักตะมาอิตุกี้
เดี๋ยวปั๊บมาเท่า
ครับนะเท่าอีบุญตะมาออนเท่าอีรถละ
อ๋อตอนนี้แม่ไอ้เสกเจ้าบื้นฮะ
เชิญค่ะ
เจ้าเสียเรียนเลย
เออได้
เออขอบคุณค่ะ
ให้ร้านเจ้า โตก่อนให้ร้านเจ้าก็ได้เอานะ นี่เด้กระทุงเอาอยู่บ่นี่ คอยให้เจ้าเลือกเป็นผู้แรกและเจ้าแล้ว นี่ของใหม่นะ
ผ้าทุ่งนี่เองเลย
เออผ้าถุงแต่ว่าไปใส่งาน นั่นนั่นนี่
งานศพเนาะ
งานศพนะหนูเป็นคนไม่ชอบใส่กระโปรงแล้วก็ไม่ใส่เลย
โอ้ชอบเลย โอ้สามบลอง
ใส่ก็เอา ใส่ได้ก็เอา ไม่เป็นไร แบ่งกัน
ยังจัดใส่
แมทอีกแล้วไงเนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะไปแม่จะว่ากู
คือมาดามฝรั่งเลย
อยู่แต่เสียง
เนาะ คือมาดามเลย
ada coba yang kena nu
เอาบ้า
แมทก็หิ
พอแล้วเนาะ
จ้า
บานาเน่นหิยังไม่ทราบมาเท่า
โอ้ยวาสัน
เออ หิอายุอัญญาไอหิ
พอแล้วเนาะยายเนาะโอ้ยายน่ารักมากเลยนะคะ
จ้าพอแล้ว ทำตะบ้างนู่นละ
น่ารัก โอ้ไปว่างามไป ก็มาดามมาพูงาม
เออมาดาม
เออเนาะ
แม่เหรอ เออ
ขอบคุณหลายๆโอ้ยแต่ก่อนมาปานใด
อยากกินไปอยากกินไปมาอยากกินไปบุญ เออจะนอนในเล็ดโอ้ยสมมติได้บุญแฟนพลังอยู่เลย
โอ้หนูนะผู้ร้ายไป โอ้ไม่ได้อยู่ฮะ
ว่ะ
ที่ไม่ดังไม่ไหน
หนูกับเมียฝรั่งเหรอ
แน่
แม่
เจ้าก็ไปเลยไงคือ
มาได้ โดนเหรอ
อ่ะ
ค่อยเพิ่มพลังตัว
อันนี้ขนมนมเนยนะ
ว่า
เพราะว่ามาดามเนี่ยที่แต่งตัวในคือแน่นแมท
รวยนะเมียพลังเนาะ
อันนี้คือยาสีฟันยกให้ เอ็ดนะ แต่เราละบ้า
โดนลงเมียงอะเท่า
อ้าวเฮ้ยไม่รอดจะมาปอหาแฟนพลังเนี่ยเนาะ
เบิ่งแต่หน้าว่าสันฮะ จ้าแม่นแม่น
โอ้ยมาดังอะเท่า
ทำมันเนี่ยไงคือปอสโต้ได้เออ
เออจังหวะ
ถ้า ส่วนมากบ่ค่อยได้บอกใครดอก
ฮะ
อันนี้บอกให้เช่าห้องซิ
โอ้
มาตั้งหลายรอบแต่บ่ฮู้จักเนาะ
ปอให้ยาสีฟันโอ้ขอบคุณค่
เรื่องไหน
เอาเลยไว้เลยค่ะไว้ใส่เด้อ
ะ จ้าใส่เลย
หนูก็ ใส่อยู่บ่นี่บ่ใส่จะให้ผู้อื่นได้
ใส่เลย
เออ
เออ แม่ระบบเนาะ
เออ
เอาให้
อีมอนมอนก็เงี้ยงเงี้ยงซะเนาะ
บ่ให้แย่งหน้าได้จังไดไป ยายได้สมใจแล้วนะคะ ก็วันนี้มาแบ่งปันน้ำใจให้ยายนะ
อ๋อสามแต่สนุก
ยายยังยายงามเอาเนี่ยได้สะอำเอาไปอย่าทิมของหนูเด้อใส่นั่นน่ะ
โอ้ยบ่ทิมแล
ถ้าอ้ยากทิมให้ผู้อื่นต่อ
ว อ่ะ บ่ทิมบ่ทิม
เนาะ
เอง แห้งหนาวนี่
ตัวนึงก็ ใส่ เทื่อสองเทื่อแล้วหนูใส่น่ะแล้วก็บ่ได้ใส่อีก
ยายเก็บบักพริกกับ
ฮะ
คนพริกกับดีแล้วใส่
ที่มาบักพริกอ่ะ
อันนี้
เออเจ้าเก็บบักพริกนี่รับจ้างหรือจังไดหรือว่าพริกเจ้า
ของเจ้าของ
อุ้ยให้หนูมารับจ้างหน่อยเด้อ
จ้าจ้า
คือจะนั่นมาดามนี่
ให้หนูมารับจ้างเด้อ
คือจะนั่นมาดาม
ไปใส่หนูก็มีมิตรภาพที่ดี
เอ้าโหดรอเลยเนาะ
เออเลอะนะ อาจอกำลังเจียเอ๊ะเมื่อกี้อาจอกับเจียได้อาหารอาจอก็มี
เจียเลย
อาหารอาจอก็มีคอละกล้วยก็มี
เออ
<laughs> เออบ่แม่นไปไม่มีได้ก็มี ว่า พ่อเลยยายงามเอาไป
เออ
เออดื้อแน่
ยายเท่าเยอะ
ยิ้มเยอะนี่เนาะ บ่เท่าดอกกำลังดีซ้ำนี่นะ
นั่งดิ
ชี้เยอะกับมาไหน
ฮะ
จักปีเลยเจ้ากับมานี่
60เลยไร
60 เจ้า
เออ
โอ้คนละว่า45บ่แม่นบ่
โอ้ย
เฮ้ยตาหยอกอันนึงอีกเจอตัวนี้ ตายแล้วบ่
45 ก็เยอะใหญ่ปิ้งปิ้งกว่านี้อีกเลย
เนาะ45ก็บ่เหลือแล้วเนาะ
เอ้ยบุเรือ
บ่อยู่จังซี่ดอกไปออดหลอดมันนะ
ไปเลาะยายไปเลาะได้ปานนี้ได้
เออ
ยายเว่าซื่อๆบ่กล้าว่าไปเลาะยังล่ะ
เออเลือกนะยาย
เออ
พอเปิดเนาะหรือพวกอ่ะ ก็มาได้ว่า
เลาะมันเดิมมันนะนางเออเลาะ
รัดที่ไหนก็มาไหน
โอ้มีชมกันด้วย
เกิดไทยก็นั่นไหนก็มา
เออ
<laughs> เหมือนเดิมกันแหละหนูขออนุญาตไปก่อนนะคะอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ
จ้าจ้าจ้าโชคดีจ้า
จ้า
จ้ารอเด้อ
สวัสดีค่ะมื้อหน้าพบพ่อกันใหม่เด้อ
จ้ารอรอ
อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ยายจนเกรกเลย
ได้ได้ แม่ยายจนเกลิกยายจนลงว่าซั่น
เสียงบด เสียงบดคุณไป
เสียงคุ้นๆแต่หน้าไม่ใช่วะ <laughs> โอ้ยสร้างว่าแท้เนาะ สมยองข่อยแท้
เอาง่วงเลยละโวดื้อเลยยายละโวดื้อเลย
เนาะ เพื่อให้มีไม่กี่อย่างแบบกันเม็ดดังลีกัน
เออ
กันญาโรกันมารยาทเนี่ยหนึ่งแน่เหรอ
ดื้อนะ เออดื้อนะ
จะให้มารยาทดีเม็ดจะมั่มให้กันไปโรนให้
อย่างเลย
ไม่แม่นบ่
ไอ้เมื่อเรื่องของโวสบายค่ะ ก็จะแม่โรจะเออเป็นแป้
เออ เพื่อให้มีกันพญาโรเนี่ยตะมอโน
เออ
โรก็ย่องก็ย่องจะจะก็ป้องจะมันลองก็ให้โรนุ่งให้
โอ้ยเจ้าได้ให้กันเดียวยายกันเดียว
เพื่อไปให้มีให้ก็มีสักทีก็ให้ไม่ละว่ายาย
เออ โอ้ให้ไม่มีให้ก็มีศักดิ์ศรีสิเบอ
เออให้ป้มาให้สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้โนฮว่า
เออ
หนูขออนุญาตไปกันนะค่ะ
คุณจะรักอยู่เลย จ้าจ้าโชคดีจ้า
ค่ะ
เราออยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งควายวะจี
ไปกินบ้อง
ว่า ฮะ
ไปกินน้ำบ้อง
บัดนี้นุ่งไปก็คิดฮอดหนูเด้อบัดนี้โอ
กินฮอ้ดเลย
ย ยายนั่นให้เฮาเนาะไป
เออ เป็นเสื้อผ้าก็โอ้คือฮอดเลย
แปรงสีฟันก็คิดฮอดหนูเด้อบัดนี้ เพิ่นให้แปรงสีฟันยายสีฟันเด้อบัดนั้นว่าซั่น คิดเอง
ฮอดเลยเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ